ผัดพริกแกงให้หอมเหลืองก่อน หอมพริกแกงมากเลย พริกแกงเราเริ่มหอมแล้วนะครับทุกคน จากนั้นเราก็จะใส่หนูลงไปเลยนะครับ นี่นะครับหนูของเรา ใส่ไปเลยครับ ไม่ละเอียดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ อืม
มันนี่คือมันอะไรครับ
ผัดแห้งๆนะทุกคน ไม่ถนัดเลยมือเดียว เราเดาะน้ำปลาครับที่เราปรุงรสแล้วไม่มีอะไรมาก น้ำปลาไปหน่อย เอาครับทุกคน เดี๋ยวของเราโคตรกะเพรานะครับใส่ไปเลย มันจะเยอะเกินไปทุกคน เยอะเกินไปครึ่งหนึ่งก่อน
เดี๋ยวไปเอามะกรูดกัน
มือเดียวเลยนะครับเชฟ มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับตะหลิวนะครับ ถ่ายภาพก็เอียงข้างหนึ่ง อืม ผัดเผ็ดหนูนา กะเพราใส่หน่อยครับ ไม่สะใจครับ อืม อืม คนใกล้ๆเลยนะ ใส่ใบมะกรูดตกท้ายไปหน่อยนะครับผมเพื่อความหอมของเรา พอละเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับทุกคนสำหรับเมนูผัดหนูนาของเรานะครับ นี่นะครับ จานพูนๆเลยครับกินข้าวพร้อมกันครับทุกคน ยังเหลืออีกกระพุนเต็มกระทะเลยนะทุกคนดูดิ นี่แล้วก็ เราย่างไว้อีกนะครับ อันนี้ซื้อมาอีกสามโลนะครับนี่ แล้วก็ที่ยังแช่ไว้อีกยังมีนะครับทุกคน นี่ big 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 เลยนะครับมีอยู่สองตัวนะครับ big big นี่ big big มีสามตัวนะครับ ดูตับทุกคน ดูตับดิ โห ดูมือผมดิ โคตรใหญ่อ่ะ มากินข้าวกัน